ย้อนความรู้เดิมก่อน ความรู้เดิมที่เราจะเรียนเอามาใช้เป็นพื้นฐานสำหรับฟิสิกส์ในครั้งนี้เนาะกลศาสตร์หนึ่งที่ผ่านมาคือการเคลื่อนที่แบบ1มิติ
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อพี่เอ็มนะครับ จะมาสอนวิชาฟิสิกส์เนาะ เรื่องวันนี้คือเรียนเรื่องงานพลังงาน ย้อนความรู้เดิมก่อน ความรู้เดิมที่เราจะเรียนเอามาใช้เป็นพื้นฐานสำหรับฟิสิกส์ในครั้งนี้เนาะ กลศาสตร์หนึ่งที่ผ่านมาคือการเคลื่อนที่แบบ1มิติ การเคลื่อนที่แบบ1มิตินั้นเนี่ยมีอะไรบ้างเห็นไหมสูตรที่ต้องใช้ก็คือ V S S S และ V ใครเคยเรียนกับพี่แล้วน่าจะจำได้บ้างถูกไหม V S S S V ตัวหลังคืออะไร ตัวที่หาย ใครหาย คนที่ชื่อว่าส วุฒเป็นคนหาย ถูกไหมสวุฒหายแล้วสูตร 5 สูตรนี้คืออะไร V ตัวแรกคือ V เท่ากับ U บวก AT สูตรแรก S หายไป ถูกไหมสูตรที่ 2 อะไรหาย A หาย S เท่ากับ U บวก V ส่วน 2 คูณกับ T ถ้าใครจำได้ท่องไปด้วย โอเคไหมสูตรที่ 3 S เท่ากับ V ไม่ใช่ V UT บวกเศษ1ส่วน2 AT กำลัง 2 สูตรที่3สูตรที่ 4 S เท่ากับ VT ลบด้วยเศษ1ส่วน2 AT กำลัง 2 โอเคไหมสูตรที่ 4 คืออะไรเอ่ยพิเศษนิดหนึ่งเป็น V กำลัง 2 เท่ากับ U กำลัง 2 บวก 2 AS พอเราสังเกตตัวแปรเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละอันมันหายไปทีละอันถูกไหมตัวนี้ S หายตัวนี้ A หายตัวนี้ V หายตัวนี้ U หายตัวนี้ T หายแต่ไม่มีชิปหายไม่มีนะโอเคไหม S คือการกระจัด A คือความเร่ง V คือความ เร็ว และเป็นความเร็วปลาย ส่วน U เนี่ยคล้ายๆกันแต่เป็นความเร็วมาก่อนก็คือความเร็วต้นส่วน T ก็คืออะไรเวลา ถูกไหมเวลา การกระจัดเป็นเมตรส่วนความเร่งเป็นเมตรต่อวินาที จำหน่วยได้ไหม เมตรต่อวินาทียกกำลัง2ด้วย อันที่ 3 V กับความเร็วทั้งสองอันเนี่ยเป็นความเร็วเช่นเดียวกัน ความเร็วคืออะไรเป็นเมตรต่อวินาทีทั้งสองอันนี้เป็นเมตรต่อวินาที ส่วนอันสุดท้ายคือเป็น วินาทีโอเคไหมน่าจะจำได้สูตรของสวุฒิถูกปะสวุฒิจำไว้นะโอเคผ่านไปนี่คือเรื่องเก่าถัดมาคือเรื่องของมวลแรงและกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันน้องๆน่าจะจำได้ตัวนี้เนี่ยที่เราจะเรียนก็คือกฎ3ข้อถูกไหมกฎของนิวตัน3ข้อกฎข้อที่1ซิกมา F เท่ากับ0ใครจำได้ก็ท่องไปในใจด้วยเนาะน้องๆทางบ้านช่วยกันนะซิกมา F เท่ากับ ma ใช่ไหมข้อที่2กฎข้อที่3คือ action เท่ากับ reaction ถูกไหม action เท่ากับ reaction อย่าว่าครูกระแดะนะ action เท่ากับ reaction แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่แค่นี้ต้องมีเครื่องหมายด้วยเครื่องหมายอะไรเอ่ยลบถูกไหมเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยมีทิศทางเป็นยังไงกันตรงข้ามกันแต่ขอเพิ่มนิดนึงก่อนนิดนึงว่าถ้าเป็น action เท่ากับ reaction เนี่ยจะต้องเกิดบนวัตถุคนละก้อนกันซิกมา F เท่ากับ0เนี่ยคืออะไรแยกออกมานิดนึงเนาะทำไม F เท่ากับ0ได้ก็คือเกิดเป็นความเร่งเท่ากับ0นั่นเองมีความเร่งเท่ากับ0 A เท่ากับ0แล้วความเร่งเท่ากับ0คืออะไรบ้างความเร่งเท่ากับ0เนี่ยมี2แบบคือ v เท่ากับ0อีกอันนึงคือ v คงที่ไอ้ v เท่ากับ0เนี่ยมันคืออยู่นิ่งๆวัตถุอยู่นิ่งๆมันจะไปมีแรงอะไรล่ะถูกไหมแต่เมื่อไหร่ที่มีความเร็วแต่ความเร็วคงที่ก็ถือว่า ไม่มีความเร่งก็ทำให้เป็นแรงเท่ากับ0เช่นเดียวกัน อันนี้คือวิ่งด้วยความเร็วคงที่นะส่วนตัวนี้ข้อที่2เนี่ยก็คือมีความเร่งนั่นเองมี A อันนี้ขอเพิ่มนิดนึงเป็นเวกเตอร์ใส่ลงไปด้วย ว้าว โอเคไหมเครื่องหมายไม่มีเวกเตอร์กับมีเวกเตอร์เนี่ยความหมายแตกต่างกันเนาะ มี A แล้ว A ในที่นี้ก็คือทำให้ V เปลี่ยนนั่นเองนี่ V เท่ากับ0 V คงที่แต่สำหรับอันนี้คือ V เปลี่ยนผ่านไปการเคลื่อนที่2มิติบ้างทีเนี้ย1คือการเคลื่อนที่แบบ projectile อันที่2คือการเคลื่อนที่แบบวงกลม circular motion ข้อ3คืออะไร simple harmonic ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเราเรียก projectile ว่าอะไรเอ่ยการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง ต่อมา circular motion คือการเคลื่อนที่แบบวงกลมต่อมาคือ simple harmonic simple แปลว่า simple แปลว่าง่ายๆด้วยกันนะส่วน harmonic เนี่ยแปลว่าซ้ำไปซ้ำมาจบไป ขึ้นถัดมากลศาสตร์2พูดถึงอะไรบ้างเนื้อหาคืออย่างเช่นของแข็งของแข็งค่าโมดูลัสของยังค่าโมดูลัสของยังก็คืออะไรนะ
ค่า y มีค่าเท่ากับ f ต่อพื้นที่ใช่ไหมหารด้วยเดลต้า L ต่อ L
ใช่ปะ ความเค้นต่อความเครียดนั่นเอง ถัดมาคือเรื่องสมดุลกลตัวนี้สำคัญสมดุลกลเนี่ยมันคือกฎข้อที่1ของนิวตันกับโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามใช่ไหมเขียน2อัน ข้อแรกคือ สมดุลต่อการเคลื่อนที่สมดุลต่อการเคลื่อนที่คือซิกมา F เท่ากับ0โอเคไหมซิกมา F เท่ากับ0หมายความว่าแรงขึ้นเท่ากับ แรงลง แรงซ้ายเท่ากับแรงขวา แรงเฉียงเฉียงขึ้นเท่ากับแรงเฉียงเฉียงลงอะไรแบบนี้เป็นต้น ต่อมาสมดุลอีกตัวหนึ่งคือสมดุลต่อการหมุน สมดุลต่อการหมุนคืออะไร ซิกมาโมเมนต์เท่ากับ0ซิกมา m เท่ากับ0โอเคไหม ซิกมาโมเมนต์หมายความว่าโมเมนต์ทวนมีค่าเท่ากับโมเมนต์ ตามอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือจะเขียนว่า m ทวนเท่ากับ m ตาม อะไรคือทวนอะไรคือตามนะทวนเข็มนาฬิกากับตามเข็มนาฬิกาถูกไหมน่าจะพอจำได้อีกหนึ่งเรื่องผ่านไป